ครับมาพบกับผม The One วันนี้จะมาอ่านมังงะเรื่อง สุดยอดครอบครัวไร้เทียมทานก็มาถึงตอนที่สองแล้วนะครับ ก็เปิดฉากมาที่ เจ้าแห่งโลกวิญญาณ จอมยุทธผู้ที่สามารถบ่มเพาะพลังวิญญาณไปถึงระดับสูงสุด มีผู้คนเพียงหยิบมือของโลกเท่านั้น ที่จะสามารถไปถึงระดับนั้นได้ สถาบันหลวงแห่งการฝึกฝน ขนาดอนิเมะก็น่าอยู่นะครับ เมืองหลวงของเขานี่ นี่เป็นสถาบันฝึกฝนแห่งแรกที่ตั้งอยู่ใจกลางประเทศจีน และเป็นสถาบันระดับชนชั้นสูง ที่นี่ได้สร้างจอมยุทธที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย ได้ยินว่าพ่อกับแม่เองก็เข้าเรียนที่นี่ เฮ้อ ไม่ว่าใครก็สามารถหลบหลีกหนีจากโชคชะตาที่ต้องไปโรงเรียนได้เลยสินะ ถึงจะเป็นโลกไหนก็ตาม ลูกของเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะ อย่าร้องเลยนะที่รัก ชีจินอยู่ที่นี่พวกเราจะได้ไปท่องเที่ยวกันไงล่ะจ๊ะ นี่พวกเขาโยนเรามาเรียนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนี่เหรอ เฮ้อ พระเอกเราก็ทำหน้าเศร้าๆครับ นิดนึง ข้าไปละ พยายามเข้านะลูก ลูกเก่งที่สุดอยู่แล้ว หยุดทำอะไรน่าอายสักที พระเอกก็เกิดอาการเขินอายนะครับ เอ้า นี่พวกเขาเป็นเจ้าแห่งโลกวิญญาณจริงๆนะเหรอ อืม ไอ้นี่ก็ตัวร้ายครับมันมาแล้ว ไอ้หนู ถึงกับต้องพ่อแม่มาส่งที่โรงเรียนงั้นเหรอ โรงเรียนนี้กลายเป็นโรงเรียนสำหรับเด็กน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ นายน้อย ที่อาศัยว่าพ่อแม่ตัวเองเป็นรองผู้อำนวยการ คอยกลั่นแกล้งคนทั่วไป ซวยแล้วไอ้นี่มันหาเรื่องเด็กใหม่อีกแล้ว ชอบสร้างปัญหาอยู่เรื่อย ไอ้เด็กนี่มันไม่รอดแน่ ก็ว่าพระเอกนะครับ ว่าไม่รอด ห้องสอบไปทางนี้สินะ พระเอกก็ทำตัวเมินครับ ของความเกรียนของพระเอกนะครับ หยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย โรงเรียนสูงส่งแบบนี้ มันเหมาะสำหรับตระกูลที่สูงส่งอย่างข้าเท่านั้น พวกบ้านนอกอย่างแก รีบไสหัวออกไปซะ มันร้ายครับไอ้นี่มันร้าย พระเอกก็เฉยนะครับ ในบทความเกรียนพระเอก พระเอกก็ทำนิ่งๆไว้นะครับ โทษทีนะ แกพูดอะไรอยู่อะ ข้าไม่เข้าใจ พระเอกก็ทำการเกรียนนะครับ ก็หาเรื่องเหมือนกันพระเอก น้อยแก ถ้างั้นข้าจะทำให้แกเข้าใจ เดี๋ยวนี้แหละ เขาก็เอาพลังไฟนะครับ ขึ้นมาเพื่อโจมตีพระเอก ฮะ นี่มัน ฮ่าฮ่าฮ่า กลัวจนขี้แตกเลยละสิ พระเอกก็ได้อุทานถึงพลังของเจ้าหมอนี่นะครับ นี่คือพลังวิญญาณที่ข้าภูมิใจ พลังวิญญาณแห่งไฟ ถ้าหากแกยอมแพ้ขอร้องชีวิตตั้งแต่ตอนนี้ ข้าจะยอมปล่อยแกไป เหมือนพระเอกจะไม่รู้สึกกลัวอะไรเลยนะครับ นี่มันวงแหวนเวทที่ท่านแม่สอนเราตั้งแต่สามขวบ ในตอนที่เราเริ่มเรียนการใช้พลังวิญญาณ ย้อนกลับไปแม่เราเคยใช้พลังวิญญาณโดยไม่ต้องสร้างวงแหวนเวท และเราค่อยๆหยุดเรียนรู้มัน เราพลาดไปจริงๆ และดูพลังวิญญาณมันใช้ตอนนี้สิ แม่งโคตรกากเลย นี่มันพลังวิญญาณแค่ระดับโคโต้ไฟกันเหรอ พระเอกพอใจมากเลยครับจังหวะนี้ เราเคยแต่ลองพลังกับพ่อและแม่ และพลาดคิดว่ามันเป็นพลังของคนปกติซะได้ สุด ปู พระเอกก็ได้ปล่อยพลังน้ำนะครับ เพื่อไปดับไฟที่เล็กน้อยของไอ้เจ้าขุนนางนี่ครับ นี่มันอะไรกัน มันทำอะไร ทำไมข้าถึงใช้พลังเปลวเพลิงไม่ได้อีก ก็แปลกใจนะครับที่พระเอกดับเปลวเพลิงของเขา มันก็แค่พลังวิญญาณธรรมดา ข้าได้กำจัดออกซิเจนที่อยู่รอบๆมือเจ้า ออกซิเจนมันคืออะไร จริงสิ มันน่าจะยังไม่มีการเรียนรู้ออกซิเจนในโลกนี้ และแกเองก็เป็นพวกโง่ด้วย กล้าดียังไงมาดูถูกข้า ตายซะ เอื้อ สงสัยต้องสั่งสอนบทเรียนสักหน่อยแล้ว พระเอกก็ได้สั่งสอนไปอีกนะครับ แก อ่ะ หายใจ เอื้อ ก็พระเอกก็ได้ดูดเอาออกซิเจนที่อยู่แถวนั้นออกไปหมดนะครับ มันง่ายมากที่จะใช้เพื่อดับพลังวิญญาณแห่งไฟและก็เป็นครั้งแรกที่เราใช้กับคนจริงๆ แอะ แอะ ก็สลบไปนะครับ ขอบใจนะ ว่าที่ผัว อ้าว ข้านั่นถูกผู้ชายคนนั้นเข้ามาก่อกวนตั้งนานแล้ว และไม่รู้จะทำยังไงดี มันก็จะไม่ดีเช่นกันกับข้าจะเป็นคนลงมือเอง ยังไงก็เถอะ ข้าชื่อว่าชีหลาน ยินดีที่ได้รู้จัก นี่มันหมดพระเอกที่ช่วยนางเอก ที่ถูกคนร้ายจับพิงกำแพงเหมือนมังงะเรื่องหนึ่งเลยนี่ ข้าชื่อชีจิน ยินดีที่ได้รู้จัก พวกนั้น เป็นพวกที่คุยกับผู้หญิงไม่ค่อยเก่งซะด้วยสิ ตั้งแต่โลกก่อนและโลกนั้น ก็คุยแต่เพียงกับท่านแม่ นี่เจ้าแข็งแกร่งใช่ไหม พระเอกก็ตอบว่าไม่หรอก ข้าอ่อนแอต่างหาก พระเอกก็ปกปิดความแข็งแกร่งนะครับ ติง จากนี้ไปเป็นการประเมินพลัง ขอให้ผู้เข้าร่วมสอบทุกท่านปลดปล่อยพลังวิญญาณและตัวเอง เข้าไปในหินวิญญาณที่อยู่ตรงหน้าก็เป็นการเรียกของพวกครูนะครับ ก็มีคนมารวม รวมตัวกันเพื่อทดสอบพลังวิญญาณนะครับ เหมือนอย่างที่ตาเกียนั้นพูดไว้ แม้ว่าคนเราสามารถพลังวิญญาณได้ระดับสามจะเป็นผู้มีความสามารถ แต่สำหรับที่นี่แล้วก็นับเป็นเรื่องปกติ ก็วันเอกใช้พลังนะครับซื้อ ยอ พลังวิญญาณของเธอนั้นดีกว่าคนทั่วไป ล้วนว่าเธอจะไม่ใช่คนธรรมดาซะแล้ว พระเอกก็เริ่มรู้สึกได้แล้วนะครับ สุดยอด ข้าได้ยินมาว่านางเป็นเจ้าหญิงแห่งแคว้นเพื่อนบ้าน แต่ไม่คิดเลยว่านางจะมีพลังถึงระดับสี่ เจ้าสุดยอดไปเลยนะ เจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็ถึงตาพระเอกแล้วนะครับ พระเอกเราก็จะไปโชว์แมนนะครับขณะนี้ ตาเราแล้ว เราจะใช้พลังวิญญาณทั้งหมดที่มีลงไป ยา นี่มัน ก็ได้แปลกใจถึงพลังของพระเอกนะครับ ก็เท่มากเลยครับจังหวะนี้พระเอก แก๊ก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพลังวิญญาณแตกแน่ เราต้องดึงออกกลับออกมา หินวิญญาณก็เริ่มจะแตกแล้วนะครับ คือก็พลังพระเอกมันก็โคตรเวอร์มากเลยนะครับ ตอนนี้ พระเอกถึงกับถอนหายใจเลยนะครับ ระดับสอง ฮ่าฮ่า มีพลังแค่ระดับสองยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีก ก็พวก น่าจะพวกคุณนางนะครับ ที่ พูดให้พระเอกที่ดึงพลังออกมา ไม่ใช่ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เราเห็นหินวิญญาณแตก นางเอกก็รู้สึกแปลกใจเลยนะครับ หินนี่มันเป็นของไม่ดีสินะ เราอุตส่าห์หยุดพลัง แล้วก็ยังแตกตุ๊บ ก็ในความที่พลังของพระเอกมันมากเกินไปและความเกรียนของพระเอกนะครับ ก็ขอจบ สุดยอดครอบครัวในตอนที่สองนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอขอบคุณครับ